เรียกสิบสามสิบหกบาทเฮ้ยเต็มแผงหกร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อืมเปิดตัวยิ่งใหญ่นะทุกคน วันนี้คุณอยู่กับช่อง ลัคกี้ รีเทิร์น นะครับ วันนี้เรามาลองเกมใหม่นะครับทุกคน Wild Coaster นะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ของค่าย พี จี ครับทุกคน ไปครับ วันนี้ผมเอาทุนเข้ามา สองพัน นะครับ มาลองเกมใหม่นะ ก็เกมใหม่เนี่ย ไม่รู้เกมใหม่หรือเปล่านะ ผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็เวลามาลองเกมที่ไม่เคยเห็นทั้งทีเนี่ย ผมก็ อืมจะเอาทุนเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ ให้มันรู้แนวเกมนะฮะ ก็เหมือนเกมนี้จะซื้อฟีเจอร์ได้นะครับ โอเค อันนี้คือตารางการจ่ายนะครับ สัญลักษณ์ Y จะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ Wild Coaster นะฮะ ตัวแพงสุดก็ scatter นะครับรองลงมาก็เป็นรถไฟเหาะฮะ ขั้นต่ำต้องจ่ายจ่ายสามตัวนะครับ ขั้นต่ำรองลงมาเป็นรถไฟเหาะ แล้วก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะฮะ แล้วก็เป็นซุ้มครับ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย มันคืออะไร ร้านค้าเหรอ ร้านค้าดอกน้ำแล้วก็ตัวอักษรนะครับ ทั่วไปนะ เรามาดูตัวคูณบ้างครับ อ๋อ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่จ่ายนะครับ ประมาณนี้นะ expanding y symbol อันนี้เป็น y ที่แบบขยายนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจเลยนะ เดี๋ยวผมขออ่านกันครับอันนี้ y ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์ใน free game หรือเปล่านะครับ scatter ต้องใช้สี่ตัวนะครับทุกคน แล้วก็มีฟีเจอร์ buy นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ ไอ้สัญลักษณ์ Y สี่ตัวเนี่ย ตามมุมเนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอลองเล่นก่อนครับ วันนี้ทุนสองพันเนี่ยเดี๋ยวเรา bet ห้าไปก่อนนะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปครับ โอเคครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะ Y นี้มันโผล่มาแล้วมันใช้ยังไง เดี๋ยวขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน ตัวคูณก็เพิ่มทุกครั้งที่จ่ายนะครับ ถ้าไม่จ่ายก็กลับไปที่หนึ่งใหม่นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลืมบอกไปวันนี้ผมเป็น Dark Potato นะทุกคน <laughs> มันม่วงฮะ มันแห่งความมืดนะทุกคน เข้าฟรีเกมเหรอเพื่อน อีกตัวนึงสวยไหนอยากรู้ว่ามันใช้ไงครับ เข้าฟรีเกมได้สิบหมุนนะทุกคน ไม่จ่ายแล้ววะ โอเคครับ อ่า วายนี่มันจะจ่ายแค่สามครั้งหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับทุกคน เดี๋ยวขอดูอีกทีเพื่อความมั่นใจ <laughs> เพื่อความมั่นใจนะฮะจะได้ไม่พูดมั่วนะ อ๋อโอเคครับ เลขมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับทุกคนทุกคน อ๋อ วายล็อกเหรอ จ่ายแล้วล็อกอย่างนี้เหรอ แล้วทำไมไม่มีจ่ายแล้วสวยเพื่อนเจ็ดสิบบาทครับ ดอกนี้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทฮะ เหมือนว่ามันจะล็อกนะครับทุกคนจ่ายจนมันจะอยู่จนกว่ามันจะใช้หมดนะฮะประมาณนี้ปะ สามร้อยสามสิบบาทแล้วนะครับสิบหมุน หมุนสุดท้ายจะมีอะไรไหมไม่มีครับ เปิดนี้สามร้อยสามสิบนะทุกคน ก็ เกมทั่วไปนะครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราลอง ปรับเบ็ดเลยแล้วกันเริ่มเข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวสามสิบเลยดีกว่าไป ก็เดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบเลยดีกว่าไป อืมตัวเจรถไฟเหาะโอ้โห สวยเพื่อนเข้าไปแล้วว่ะไป แก้วน้ำนะห้าสิบสี่บาทนะดอกเดียว แก้วน้ำจ่ายเปล่าสวยเพื่อน ขั้นต่ำนี่ต้องสามแถวนะทุกคนถึงจะจ่ายนะมีวายมานี่ดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับแก้วน้ำจ่ายแล้ว ไหลๆไปไหลๆไปโอเคสวย อืมโอ้โหเหี้ยโคตรไหลโคตรไหล ไหลยิ่งกว่าน้ำนะทุกคนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ เจอดอกไหลเข้าไปเป็นไง โดนกู เฮ้ยตัวแพง ตัวแพงนะครับ roller coaster จ่ายแพงนะทุกคนตัวแพงสุดเลย รถไฟเหาะ โหไหลไหลดีจัด ไหลดีจัดครับ โอเคดอกนี้ห้าสิบแปดบาท สามสุดท้ายครับทุกคน เฮ้ยเอาไอ้เชี่ยกับแต่งในไอ้เนี่ย สวยเพื่อนสามร้อยแปดสิบโอ้โห มาเลือกพอตเตอร์ไม่มาขาดตัวนึงนะ มันก็เล่นง่ายเหมือนกันนะทุกคนไอ้เหี้ยสองพันสองเลยเหรอ เฮ้ย what the fuck ดอกนี้กูงงดอกนี้กูงงเลยอยู่นี่โผล่มาสองพันสอง ผมคิดว่ามันจ่ายไม่ถึงนะ อืมเข้าใจแล้วมันต้องมันต้องจับคู่นะครับบนล่างเนี่ย ถ้าบนล่างจับมาตรงกันเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นวายทั้งแถวเลยนะทุกคนโอเคผมเข้าใจแล้ว แต่ถ้ามันมาแถวแถวสองแถวสามเนี่ยจะดีมากเลยนะเข้าปีเกมแล้วทุกคน เฮ้ยเกมใหม่ว่ะเกมใหม่ก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย มันแจกเหรอวะ ล่อลวงลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอ ปล่อยเพื่อน เรามาเปิดซิงเกมใหม่นะทุกคน มาถึงก็กำไรแล้วสองพันดูได้ว่าเราจะออกไปเท่าไหร่นะ อันนี้เล่นสิบสามสิบหกบาทเฮ้ยเต็มแผงหกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบเต็มแผง ไอ้เชี่ยคูณคูณเก้าครับ ดอกนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับทุกคน โอ้โหยอดดอกขาดอันเดียวข้างหน้า โคตรเศร้า สองคนสุดท้ายครับทุกคน โอ้โหว้าวรัวเลยครับ สามสี่หมุนสุดท้ายไม่มาเลยครับไม่จ่ายเลยนะ จ่ายดอกเดียวใหญ่ๆนะครับแล้วก็เงียบไปเลย โอ้ เกมใหม่แล้วบอกมาสามพันแล้วทุกคนผมว่ากำลังดีเลยนะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยครับจะได้อัพคลิปอัปเดตคลิปใหม่นะทุกวันนะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะเกมใหม่ ถือว่าใช้ได้นะ <coughs> เข้าฟรีเกมบ่อยอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ฟีเจอร์ก็ไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ